ลูกคุณแม่นะทั้งดูดเต้าแล้วก็คุณแม่ทั้งปั๊มนมจัดเวลาอย่างไรยกตัวอย่างเช่นมื้อเช้าคุณแม่เอาลูกเข้าเต้านะคะที่เวลาประมาณ6โมงเช้าภายหลังจากที่ลูกค่ะกินนมแม่อิ่มเสร็จจบแล้วนะคะคุณแม่ดูแลจับลูกเรอแล้วก็พาลูกนอนนะคะจากนั้นคุณแม่งีบนอนกับลูกนะคะแล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกนะคะประมาณอีก1ชั่วโมงแล้วคุณแม่ถึงค่อยตื่นขึ้นมาปั๊มนมเวลาปั๊มนมนะคะอาจจะไม่ต้องนานก็ได้ค่ะอาจจะใช้ระยะเวลาในการปั๊มนมประมาณสัก 15-20 นาทีปั๊มนมได้เท่าไหร่นะคะอาจจะไม่ต้องซีเรียสปริมาณนมนะคะแต่ให้คุณแม่ค่ะเก็บหอมรอมริบนะคะน้ำนมแม่ในแต่ละรอบปั๊มนะคะเดี๋ยวน้ำนมแม่ที่น้อยๆก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเองรอบกินนมเต้ามื้อต่อไปที่ประมาณ9โมงคุณแม่ก็ให้ลูกนะคะตื่นกินนมแม่นะคะตามปกติดังเดิมแล้วก็รอบกินนมมื้อต่อไปมื้อเที่ยงคุณแม่ก็เอาลูกกินเต้านะคะตามปกติดังเดิมภายหลังจากที่ลูกนะคะดูดเต้าอิ่มเสร็จจบเรียบร้อยแล้วคุณแม่ดูแลจับลูกเรอแล้วก็พาลูกนอนจากนั้นคุณแม่ก็ไปงีบนอนพร้อมกันกับลูกนะคะตั้งนาฬิกาปลุกประมาณอีก1ชั่วโมงนะคะแล้วก็ตื่นขึ้นมาปั๊มนมแล้วก็ปั๊มนมก็ไม่ต้องนานเนาะอย่างที่บอกก็คือรอบละประมาณ 15-20 นาทีปั๊มนมได้เท่าไหร่ไม่ต้องซีเรียสนะคะเนาะเก็บหอมรอมริบทีละเล็กทีละน้อยแต่ละรอบปั๊มเดี๋ยวนมก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มื้อกินนมรอบต่อไปของลูกนะคะมื้อเวลาประมาณบ่าย 3คุณแม่ก็เอาลูกมาดูดเต้าตามปกติเลยทีนี้ต่อไปมื้อเย็นนะคะคุณแม่ก็เอาลูกเข้าเต้านะคะยกตัวอย่างเช่นอาจจะให้ลูกกินเต้านะคะเวลา6โมงเย็นพอลูกกินนมเสร็จจบอิ่มเรียบร้อยแล้วดูแลจับเรอแล้วก็พาลูกนอนทีนี้พอลูกนอนหลับคุณแม่ก็งีบนอนพร้อมกันกับลูกนะคะแล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกนะคะตื่นขึ้นมานะคะเนาะภายหลังจากที่ลูกกินนมเสร็จประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็ลุกขึ้นมาปั๊มนมอย่างที่บอกนะคะปั๊มนมไม่ต้องนานก็ได้ 15-20 นาทีปั๊มนมได้เท่าไหร่อาจจะไม่ต้องซีเรียสปริมาณนมนะคะนำนมที่ปั๊มได้นะคะที่เราสามารถที่จะแอบปั๊มได้ไปแล้วประมาณสัก3รอบปั๊มในวันนี้นะคะเก็บหอมรอมริบร่วมกันแบบนี้นะคะเนาะน้ำนมแต่ละรอบที่ปริมาณน้อยๆแต่ว่าถ้าเราปั๊มบ่อยครั้งนะคะปริมาณน้ำนมก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนั่นเองส่วนรอบกลางคืนนั้นเพื่อให้คุณแม่ได้พักแล้วก็ให้ลูกค่ะดูดกระตุ้นเต้าคุณแม่ก็คือเน้นเอาลูกเข้าเต้าในตอนกลางคืนแบบนี้ได้เลยเห็นไหมคะการที่เราค่ะจัดเวลาทั้งเอาลูกเข้าเต้าแล้วก็ปั๊มนมนะคะแบบนี้เราก็จะสามารถที่จะให้ลูกค่ะดูดกระตุ้นเต้านมเราและเรานะคะก็จะสามารถที่จะเริ่มปั๊มนมทำนมสต็อกเล็กๆนะคะเตรียมพร้อมก่อนที่เราค่ะจะกลับไปทำงานได้ด้วยส่วนน้ำนมแม่ที่ปั๊มได้นี้นะคะตอนอยู่กับลูกนะคะก็อย่าเพิ่งเอามาให้ลูกกินนะคะเราสามารถที่จะค่อยๆฝึกให้ลูกค่ะกินนมแม่จากขวดได้ซึ่งเราสามารถที่จะฝึกได้ที่ลูกอายุประมาณ1เดือนหรือว่า1เดือนครึ่งโดยการแบ่งนมแม่นะคะมาปริมาณเล็กน้อยนะคะแล้วก็ค่อยๆฝึกให้ลูกกินนมแม่แบบสต็อกนมแม่ของเราได้นมแม่ทุกหยดมีคุณค่านะคะหากช่วงเวลาที่อยู่กับลูกก็เน้นเอาลูกเข้าเต้าแต่หากคุณแม่นะคะต้องห่างลูกไปทำงานต้องเตรียมทำนมสต็อกนะคะเนาะการได้เครื่องปั๊มนมนะคะที่ดีแล้วก็มีคุณภาพก็จะช่วยกระตุ้นเต้านมของคุณแม่ได้อาจจะเลือกใช้เป็นเครื่องปั๊มนมปั๊มคู่ไฟฟ้านะคะแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการปั๊มอย่างน้อยค่ะประมาณ 15-20 นาทีหากอยากให้นมเกลี้ยงเต้านะคะก็แนะนำให้คุณแม่ค่ะบีบนมด้วยมือตามต่อจะเลือกใช้เป็นเครื่องปั๊มนมแบบนี้เหมือนกันกับแม่โบก็